เมื่อกี้นะคะจักรแลเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือทำหน้าให้สวยนะคะ เป็น V shape หลังจากที่นี่ซื้อคอร์สไว้นะคะ V shape นะคะคราวที่แล้วจำได้ไหมก่อน Motor Expo นะคะ นี่ก็มาฉีดโบท็อกนะคะ แล้วก็มาฉีดเมโซนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ แก้มนะคะ ก็เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ จากเมื่อก่อนจับได้แบบเยอะมากตอนนี้นะคะ เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมาซ้ำอีกรอบนึงนะที่จริงอะเซียนเข็มตั้งแต่ตอนเอ็กโปแล้วค่ะ แต่ว่าออกมาจากค่าย AF ไม่ได้ เพราะว่าอยู่เมืองทองใช่ไหมคะทำงานแต่เช้าเลิกก็ดึก เลิกประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าจะเช็ดเครื่องสำอางกว่าจะนู่นนี่คลินิกก็ปิดแล้วก็เยอะแยะมากมายนะคะแล้วต้องตื่นเช้าอีกแล้วก็เดี๋ยว แต่ว่าวันนี้นะคะ มีเวลาแล้วนะคะ ก็มาให้คุณหมอจัด ให้นะเซียนนะเดี๋ยวจะมาฉีดเมโสนะคะลดแก้มนะคะ จากแก้มให้ห้อย
แต่ดีขึ้นเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เมื่อก่อนแล้วแก้มมันนี่จะจับได้เยอะมาก เยอะเยอะกว่านี้แต่เมื่อกี้จับได้นิดเดียวนะคะ
มันหายไปเยอะแล้ว
ใช่นะคะ ก็ความฝันอันสูงสุดคือหน้า V shape หน้าเล็กนะคะ อันนี้ก็ฉีดสดๆนะคะ นี่
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยแต่ว่าไม่กล้าพูดเพราะว่าเดี๋ยว คุณหมอแทงนะจ๊ะ แต่ก็ นี่เลย คุณหมอไฟไม่เจ็บ ช่วย ก่อนหน้านี้นะคะ แก้มนี่จะเยอะมากเป็นคนแก้มเยอะแล้วก็บางทีก็กินเยอะแก้มออกแก้มอย่างเงี้ยค่ะ เนี้ยแหละเขาบอกว่าแก้มเยอะจะรวยหรือเปล่า
จริงเหรอจะรวยแล้วดิ
<laughs> แต่ว่าพวกการงานนะคะ ก็ให้หน้าเล็กๆใช
จะได้ออกกล้องสู้กล้อง่ได้ใช่ไหม
นี่ ข้างนี้นะคะ ก็ฉีดไปทั้งหมดกี่จุดนะคะพี่หมอ
หกละ
6 จุดนะคะ
ขออีกสาม โอเค
โอเคนะคะ ก็นี่เลย ไม่เจ็บไม่บวมนะคะ ก็ สู้ตาย เหลืออีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ นี่เลย ก้อนนี้ นี่ ใครมีปัญหานะคะ เรื่องแก้มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เมโสช่วย ไม่เจ็บเลย พี่หมอมือเบามากนะคะ ใครที่กลัวเข็มหรือ เจอคุณหมอที่มือหนักๆมานะคะ มาที่เอยาคลินิกนี่จะรู้สึกเบามาก
ถ้าใครกลัวเจ็บมากเดี๋ยวทายาชาให้
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ฉีดสด
อีก3จุดนะคะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บอะค่ะพี่หมอ ไหวอยู่
แก้มด้านล่างนะมันห้อยๆ
อืม
โอเค
อืม ตอนนี้นะคะพี่ก็สม <laughs> หวังแล้วนะคะ จากการที่เสี้ยนเข็ม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทั้งเลเซอร์ขนจักรแลแล้วก็เลเซอร์ขาวให้กับจักรแลนะคะ แล้วก็มาฉีดโบท็อกซ์ให้จักรแลนะคะ พี่เขาจะเช็ดเลือดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ฉีดมานะคะ ก็ หน้าไม่บวมเลยนะคะ แต่จะรู้สึกว่ามันตึงๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีเมโสเข้าไปเนาะแล้วมันจะช่วยให้ลดไขมัน จะบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยมันก็ไม่ใช่ คือมันรู้สึกตึงๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่บวมเท่ากับเมื่อก่อนเลย เมื่อก่อนนี่ฉีดตอนนี้จะรู้สึกแบบหน้าเบี้ยวมากว่ามันแบบมันปูดมันไปหมดเลยอย่างเงี้ย คือเมื่อก่อนฉีดเสร็จปุ๊บนะคะ ต้องเหมือนคอยนวดตอนเนี้ย คือแบบไม่ต้องค่ะ คือฉีดเสร็จก็เดินช้อปปิ้งต่อได้ค่ะ เอยาชั้น2นะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีนะคะ เห็นไหม ทำเสร็จแล้วนี่ก็สามารถเดินสวยได้ พอกระโชว์จะก็แล้วขาวหัวนี่ ก็เดินไปเดินมานะคะ หน้าก็สวยอยู่ <laughs> ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาสอบถามพี่หมอได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ใครที่บอกว่ามากับแอนนี่นะคะ มาบอกเลยค่ะ เป็นเพื่อนแอนนี่หรือว่าดูคลิปพี่แอนนี่แล้วสนใจนะคะ พี่หมอจะลดให้ 20% เลย โอ้โห พี่หมอใจดีมากนะคะ ใครนะคะ มาเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรต้อนรับปีใหม่ด้วย ใครที่บอกว่ามาจากพี่แอนนี่นะ ให้ 20% นะ จุบุจุบุ ไปละ พี่ไปช้อปปิ้งละ พร้อมละ เดี๋ยวไปเต้นก่อน ไปเต้นนั่งอยู่นี่แหละ ไปตีลังกาด้วย บ๊ายบาย จูบจูบ